สวัสดีครับ วันนี้ ในวันโควิดเราก็จะใช้เวลาอยู่กับบ้าน ก็เลยมีเวลาที่จะบอกเล่ากับชีวิตประจำวัน จำเรื่องของผลิตภัณฑ์ Amway Home ได้ไหมครับ ในนี้เนี่ยก็คือ น้ำยาล้างจานนะครับชื่อว่า ดิชดรอป คนทั่วไปที่ไม่ทราบเนี่ยก็มักจะคิดว่า ดิชดรอป เนี่ยมีราคาสูงแต่จริงอยากบอกให้รู้ว่า ดิชดรอป 1 ขวดเนี่ยมีปริมาตรถึง 1,000 ซีซีนะครับคือ1 ลิตรเนี่ย นะเราไม่ได้ใช้จากน้ำยาโดยตรง เพื่อไปล้างจานนะครับ แต่เรามีระบบน้ำยาเนี่ยเราเรียกว่าน้ำยาเข้มข้น นะครับ เขาก็จะมีขวดแบบนี้ครับเขาเรียกว่าขวด flip top นะครับขวด flip top ขวด flip top เนี่ยมีปริมาตรประมาณ500 ml หรือมิลลิลิตรหรือ500 ซีซีนะครับ500 ซีซีเนี่ยก็คือมีปริมาตรถึงครึ่งลิตรเนาะ ถ้าเทียบกับ น้ำยาล้างจานทั่วไปอันนี้คนเป็นแม่บ้านคนที่ซื้อของอยู่แล้วเนี่ยจะทราบนะครับทีนี้อันเนี้ย1ขวดเนี่ย ราคาเนี่ยมีราคาทั่วไปติดอยู่ข้างใต้นี่นะครับราคาทั่วไป แล้วก็ติดอยู่ด้านหลังอย่างอันนี้เนี่ยราคาทั่วไปคือ256 บาท1ลิตรนะแต่วิธีการซื้อของเราคือการสมัครเป็นสมาชิกครับเพื่อให้ได้ราคาส่วนลดซึ่งลดแล้วเนี่ยจากราคา256 บาทจะเหลือราคา230 บาทนะครับ เสร็จแล้วเวลาเอามาแบ่งใส่ขวดฟลิปท็อปอย่างเงี้ยครับ จะได้ถึง12ขวด เราหารดูแล้วเนี่ยมันก็เลยจะตกเหลือแค่น้ำยาล้างจานขวดละ19 บาท ที่มีปริมาตรขนาด500 ซีซีหรือว่าครึ่งลิตร ซึ่งบ้านผมเนี่ยเราอยู่กัน2คนแล้วก็ถามว่าล้างจานล้างอะไรบ่อยไหมบ่อย แล้วก็ไม่ได้แค่ล้างจานอย่างเดียวนะ ยังใช้สำหรับแช่ผักสดผลไม้นะครับแล้วยังเอาน้ำอย่างเงี้ยเอาไปล้างทำความสะอาดพวกของสดของที่เราจะไว้ใช้ปรุงอาหารเนี่ยนะครับนะแล้วก็การผสมเขาก็จะมีทำไมถึงต้องใช้ขวดฟลิปท็อปก็เพราะว่าเขามี อัตราส่วนในการผสมให้เรา วันนี้ก็เลยถือโอกาส มาสาธิตการผสมให้ดูเลย นะครับ อันนี้เพิ่งหมดไปเมื่อเช้านี้ขวดเนี้ย ปกติแล้วก็จะมีเดือนครึ่ง แต่ว่าช่วงที่เราอยู่บ้านเนี่ยทำให้เราเนี่ยใช้ของในบ้านเยอะขึ้นมันก็เลยใช้ได้1 เดือนกับ6 วัน เราเติมกันวันที่1วันนี้มันเกินมา6 วันแล้วนะ ผมล้างจาน ในทั่วไปเราก็จะเติมน้ำไปถึงแค่นี้ ไหมครับ นี้มันมีฟองเราจะบีบฟองทิ้งออกมาสักหน่อย แน่แล้วก็เติมน้ำส่วนที่มันขาดหายไป พอดีพอถึงเส้นแล้ว เราก็จะเท น้ำยาล้างจาน สีเขียว ใส่ลงไป ในช่องสุดท้ายเขาเขียนไว้อัตรา1:5หมายถึง ดิชดรอปเนี่ย1ส่วนแล้วก็มีน้ำ5ส่วนนะครับ เขย่าเล็กน้อย ทำความสะอาดขวดซะหน่อยเนาะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้น้ำยาล้างจานที่พร้อมใช้งานถามว่าขวดฟลิปท็อปใช้อย่างไร ดูดีๆนะครับเปิดฝา แล้วเทไม่ต้องบีบเขาจะหยุดของเขาเอง เห็นไหม เอาใหม่นะ เปิดฝา เท ไม่ต้องบีบเขาจะหยุดของเขาเอง ในกรณีนี้ครับเราสามารถจะเทใส่ฟองน้ำที่เราล้างจานนะครับที่มีน้ำแล้วเราก็ใช้ล้างได้อย่างปกติ ก็การใช้น้ำยาล้างจานในการแช่ผักก็เช่นเดียวกันใช้ประมาณ1หยดของฟลิปท็อปเนี่ยนะครับต่อน้ำ1ชามอ่างใช้แช่ผักแช่ผลไม้ก็สั้นๆครับแล้วเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่ในครัวเรือนแบบนี้ครับ